สวัสดีครับผมเบิร์ดเซลอีซูซุครับผม พบกันกับ EP 3 ครับ ก็วันนี้จะพามาชม รุ่นรถนะครับเป็น4ประตู Hi-Lander นะครับ รุ่น ZP นะครับ ราคาอยู่ที่ 962,000 บาทนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ ก็ รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด4สีนะครับก็สีขาวมุกสีดำนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเทานะครับ ก็มาดูรอบรถคันกันครับ นี่เลย4ประตู Hi-Lander ครับ เครื่องยนต์ 1.9 สีขาวมุกครับผม รุ่น ZP ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ นะกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอก เป็นแม็กคู่ตัวมาจากโรงงานนะครับแม็ก two-tone นะครับขอบ18ครับ บันไดข้างนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟท้าย LED นะครับ บันได หลังนะครับ จะบิวอินติดกับตัวรถมานะครับพร้อมกับตัวกล้องนะฮะ ก็โลโก้นะครับ หรือสัญลักษณ์ในการมองว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหนนะครับก็จะดูจาก ตรงนี้เลยนะฮะ ZP อันนี้จุดสังเกตนะครับ ครับผมสำหรับ4ประตูยกสูงนะครับก็ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 ครับ พร้อมขับฟรี90วันนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดาว 25% นะครับ ดอกเบี้ย 1.99 ส่ง4ปีนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการ ส่งค่างวดไม่สูงมากนะครับก็ มีแคมเปญส่งสูงสุดนะครับ84งวดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเบิร์ดขอฝาก คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ